ช่วงเวลาเย็นๆลูกกวางก็จะมาเก็บครัวค่ะ ล้างชาม ล้างหม้อหุงข้าวเอาไว้ เพราะว่าช่วงเช้าคุณพ่อเอวาจะต้องตื่นขึ้นมาแล้วก็ต้องหุงข้าวให้ลูกกวางค่ะ พอลูกกวางตื่นก็จะมาทำอาหารให้เอวากินก่อนไปโรงเรียน จากนั้นคุณพ่อแดนนี่ก็จะไปส่งเอวาที่โรงเรียนหรือว่ารถรับส่ง ส่วนลูกกวางก็เตรียมทำกับข้าวเช้าให้คุณพ่อแดนนี่ ลูกกวางก็จะชอบเก็บครัวให้สะอาดไว้ก่อนนะคะ ตอนเช้าจะได้ไม่ต้องทำอะไรเยอะแยะค่ะ แต่ถ้าวันไหนไม่ได้ล้างจริงๆ ลูกกวางก็จะเกลาเกลาพวกเศษขยะออกให้หมดก่อนนะคะ เช้าขึ้นมาก็จะได้ไม่ต้องยุ่งยากอะไรมาก ช่วงนี้อากาศเย็นนะคะ ยิ่งตอนเย็นๆตอนมืดๆ อากาศจะเย็นมากๆเลยค่ะ เพราะว่าบ้านเราอยู่กลางทุ่งนานะคะ อากาศก็จะเย็นกว่าปกติค่ะ ถ้วยชามยังอยู่ในฝาชีอยู่เลยค่ะ ยังไม่ได้นำเอาไปคว่ำในตู้เลยค่ะ ช่วงนี้ติดตามข่าวของพี่น้องชาวใต้นะคะ ชาวหาดใหญ่ ชาวสตูล หรือว่าพื้นที่ทุกพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบจากน้ำท่วม ทางเราครอบครัวแดนนี่ศรีภิญโญขอส่งกำลังแรงใจให้พี่น้องทุกๆคนนะคะ ที่ได้รับผลกระทบแล้วก็พี่ๆอาสา หน่วยอาสาสมัครทุกๆคนนะคะ ขอให้ทุกๆอย่างคลี่คลายไปในทางที่ดีเร็ววันค่ะ ลูกกวางมักจะได้ยินคำนี้บ่อยๆนะคะ หนาวเราใต้ก็ฝนตก ได้แต่ภาวนาขอให้ฝนหยุด ขอให้น้ำทะเลไม่หนุนขึ้น ขอให้น้ำยุบไวๆนะคะ ตอนนี้ลูกกวางก็ล้างถ้วยล้างชามเสร็จเรียบร้อยหมดแล้วนะคะนำผ้ามุ้งคลุมถ้วยชามแล้วค่ะ ตอนนี้ก็จะต้องเช็ดกวาดถูอย่างละนิดอย่างละหน่อยค่ะ ช่วงครัวจะไม่มีฝ้านะคะ แมลงก็ยังคงเล็ดลอดเข้ามาบ้าง แต่ว่ายุงไม่ค่อยมีนะคะ เพราะว่าเราจะปิดหน้าต่างก่อนเย็นค่ะ ก่อนที่ฟ้าจะมืดเราจะปิดหน้าต่างหมดแล้วนะคะ ยุงก็มักจะไม่ค่อยมีค่ะ เมื่อแมลงมีหยากไย่ก็เยอะค่ะ เพราะว่าแมลงมุมก็จะมากินแมลง ก็ไม่แปลกเลยค่ะที่ลูกกวางต้องเก็บครัวทุกวัน เมื่อลูกกวางอาบน้ำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ลูกกวางก็จะมากินโปรไบโอติกค่ะ เพิ่มจุลินทรีย์ที่ดีต่อลำไส้นะคะ โปรไบโอติกหมายถึงจุลินทรีย์ที่ดีต่อลำไส้ พรีไบโอติกคืออาหารของโปรไบโอติกอีกที ลูกกวางก็เลยเลือกกินของดีและโตะค่ะ สุขภาพของเราจะดีนั้นเริ่มต้นจากลำไส้นะคะทุกคน เมื่อลำไส้ของเราสะอาดก็สามารถดูดซึมสิ่งที่ดีๆเข้าสู่ร่างกายได้ง่ายค่ะ ยิ่งแบรนด์ของดีและโตะนะคะ สามารถฉีกซองและเทเข้าปากได้เลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะทุกคนฝันดีนะคะ คืนนี้ตื่นมาก็ขอให้รับทรัพย์กันทุกคนนะคะ